วันอาทิตย์อยู่ที่ สนามพระสิงห์บุรีครับ วัดสังฆวาสครับ วันนี้ก็ได้เบาๆเนาะ ได้เบาๆครับ เน้นหล่อโบราณนะวันนี้ <laughs> เน้นหล่อโบราณเลย อันนี้เป็น พระหล่อโบราณลอยองค์กุณาคาม กุณาคามนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชกุณาคามนี่ลงรักเก่าดำสวยดูง่ายเลยจบเลี่ยมเงินมา2ชั้น เดิมๆเดี๋ยวให้ชมข้างหน้ากัน เดี๋ยวให้ชมข้างหน้า อันนี้ก็เป็นพระปอตอปิดตาเนื้อทองผสม เนื้อทองผสมหลังดอกจันด้วย อันนี้ถือใบพัดด้วยนะ ปิดตายังไม่พอถือใบพัดด้วยเป็นพระแบบปั้นมือสวยคลาสสิกมากๆเลยครับ ตอกดอกจันด้วย นี่น่ารักดีน่ารักดีใต้สองนะใต้สองอันนี้เราไปทางเหนือมั่ง เราไปทางเหนือมั่งครับ <laughs> อันนี้เป็นยอดขุนพลซุ้มเสมาครับยอดขุนพลซุ้มเสมาเนื้อดินกุเวียงกาหลงนี่พะเยาพะเยาใครเคยไปเที่ยวขวานพะเยาบ้างนี่ กุอะไรนะเวียงกาหลงเวียงกาหลงยอดขุนพลซุ้มเสมา พวกลาลงลาลักเดิมๆสวยคลาสสิกมากๆครับคลาสสิกมากๆใครชอบพระกุไว้ใจผม <laughs> พระกุเนื้อดินเนื้อชินก็มาครับอันนี้ก็ไปทางเหนืออีกอันหนึ่ง ถ้าใครไม่มีซุ้มกอใช้ซุ้มยอใช้ได้แต่อันนี้เป็นปกลูกยอ ปกลูกยอกำแพงเพชรเนื้อชินเงินครับ พระอาจสภาพสวยนิดหนึ่งแต่ก็มีจุดจบจุดจ่ายตังในตัวของท่านเอง น่ารักมากองค์นี้น่ารักจะไปหาตลับแขวน นี่องค์เล็กน่ารักดี ปกลูกยอกำแพงเพชรครับ อันนี้เราลงมาที่ภาคกลางกันหน่อยลงมาที่ภาคกลางกันหน่อยเป็นพระชินราชครึ่งซีกแต่ไม่ตอกโค้ดนะครับอันนี้ search ดูเขาว่าเป็นอะไรนะสงครามเกาหลี สงครามเกาหลีไม่ตอกโค้ดมันมีอยู่สองที่นะที่ไม่ตอกโค้ดอ่ะมีของหลวงพ่ออะไรนะวัดใต้วัดใต้ฮะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้เหรอ เอาเปลี่ยนวัดใต้ใช่ไหมสิงห์หนุ่ม
ไม่รู้สิ
จะมีแบบเครื่องเส้นอย่างเงี้ยแต่แท้ดูง่ายดิแต่ผมตีเป็น ไอ้997สงครามเกาหลีอ่ะเพราะว่าตะไบมันเป็นตะไบของวัดสุทัศน์เลย สวยองค์ล่ำบึกบางผอมบางๆไม่ใช่นะอันนี้องค์ล่ำๆอ้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้พระนิรันตรายพลาเบาๆนี่ พิมพ์ก้ามปูปีเดือนนี้ได้2องค์แล้วนะอันนี้องค์ที่3พิมพ์ก้ามปูปี08นะครับปี08พิมพ์ก้ามปูสวยสภาพดูง่ายครับพลาเบาๆหลักร้อยหลักร้อย <laughs> หลักร้อยเบาๆน่ารักดีดูง่ายพระพวกนี้ดูง่ายเอาไปใช้พุทธคุณใครๆก็ซื้อได้นะหลักร้อยปี08ทันหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะครับ เลเทมอีก1ชิ้นนะครับเป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วเก่าเก่า ไอ้สิงห์หนุ่ม หลวงพ่อน้อยวัดเนียมป่ะเนี่ย อาจจะเป็นหลวงพ่อน้อยวัดเนียมนะไม่ใช่หลวงพ่อเนียมวัดน้อย <laughs> เก่าจริงๆไขขึ้นปึ๊กผมคลี่ออกมานิดนึงดูรอยจานโอ้โหปึ๊กเลย ถ้ารอยจานสวยนะสวยเหมือนสมเด็จเขียนเนี่ยอย่างนั้นนี่ก็เทแต่ถ้ารอยจานหวัดอะไรไปทั่วเนี่ยไม่แท้หรอกตะกัวพวกรอยจานเนี่ยเพราะพระสมัยก่อนเขาจะเรียนรู้การเรียนการจานอักขระมาถ้ารอยจานขี้เหร่นะไม่ใช่หรอก <laughs> ส่วนมากลายมือเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆอย่างหลวงพ่อกวยโคสิตารามเนี่ยผมเคยได้มานะตะกรุดคู่ชีวิตนะโอ้โห รอยจานนี่ สวยมากๆ <laughs> ปริญญาตรีอายนะ ปริญญาตรีอายอย่าไปเทียบกับลายมือหมอนะลายมือหมอนี่อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกอันนี้ตะกรุดเก่าจริงครับ24กว่านั่นแหละ อาจจะเป็น2450 2460เนี่ย ยุคนู่นแหละยุคหลวงพ่อน้อยวัดเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนั่นแหละ <laughs> หลวงปู่สุขนะลูกเก่าๆนะแล้วก็มีสายใต้นี่ก็มียุคเก่าๆเป็นตะกั่วแบบตะกั่วทุบอะ ตะกั่วเก่าๆครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้เนี่ยอันนี้คือเดินรอบแรกได้กี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ชิ้นเดี๋ยวรอบเก็บตก <laughs> รอบเก็บตกเดี๋ยวจะกลับบ้านเดินอีกสักหนึ่งรอบนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ดูหน้าแล้วมาดูหลังมั่งครับอันนี้คือยอดขุนพล สมเสมากุเวียงกาหลงพะเยาครับพะเยาดูลาลงลาลักฝังอยู่ในเนื้อ สวยคลาสสิก <laughs> สวยคลาสสิกอย่างนี้ สวยๆเลยสวยยอดขุนพลของพะเยา เอาเหนือมาก่อน นี่ปกลูกยอกำแพงเพชรครับโอ้โหหน้าตาเด้งๆเลยมีจุดประทุ ขอบปีๆรอยสับข้างเห็นไหมรอยสับข้าง หลังเป็นตาเล็กๆนี่ถูกต้องตามตำรา สับข้างสับขอบนี่ อันนี้ก็ ชินราชครึ่งซีก ชินราชครึ่งซีกสงครามเกาหลี2497นะ ดูง่ายไหมดูสิ พิมพ์คมลึกชัดเด้งๆอ้วนๆล่ำๆดูขอบตะไบดูรอยตะไบเนี่ยโอ้โหเนี่ยรอยตะไบแบบวัดสุทัศน์เลย <laughs> รอยตะไบแบบวัดสุทัศน์ แล้วก็อันนี้คือไอ้ กุนาคาม กุนาคามครับดูสวยๆเป็นสำริดน่าจะลงรักด้วยนะส่องเห็นรักเก่าๆมันโขกหมดแล้วพวกนี้เขาปั้นมือนะเป็นงานปั้นมือปั้นเทียนขึ้นมาเองอะแต่ศิลปะเราบ่งบอกว่าเป็นสายนครศรีธรรมราชครับนี่สวยงามมากๆเนื้อข้างในจะออกดอกบวบดอกบวบนะพวกนี้เป็นแก่โลหะ ที่มีคุณค่า <laughs> แก่โลหะที่มีคุณค่าแล้วก็นี่ใต้อีกอันหนึ่ง ถือใบพัดด้วยนะถือพัดด้วยถือเหมือนพัดยศ <laughs> เหมือนพัดยศปิดตา ดูง่ายดีแล้วก็ด้านหลังนี่ตดอกจันดอกจันนี่คือเขา ปั้นมือขึ้นมานะเขาขีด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 แล้วก็หลังเป็นยันน่าจะเป็นเกจิของสายใต้ยุคเก่าๆนะครับยุคเก่าๆอันนี้ปู่ทวดปี08นี่อย่างเงี้ยใช้พุทธคุณได้ไม่แพงเก่ากึกเก่ากึก <laughs> อันนี้ก็ ตะกรุดโบราณตะกรุดโบราณเก่าๆขึ้นไข คลี่รอยจารคลี่ออกดูนิดหนึ่งเห็นรอยจารโอ้โหสวยจริงๆ สวยมากๆครับ ยุคเก่าอะยุคเก่ามากๆเลย ปึ๊กเลยครับปึ๊กเลยอ่ะวันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศสนามพระสิงห์บุรีกัน ตอนนี้วายแล้ว ตอนนี้ก็จะ4 โมงมั้งสิงห์หนุ่มเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่ตอนเนี้ย4 โมงยัง
4 โมง
อ๋อ4 โมงแล้วนะ เก็บกันเยอะแล้ว เก็บกันเยอะแล้ว เพราะว่าส่วนมากเขาจะมากันตั้งแต่ตี 3ตี 4นะ <laughs> เดี๋ยวจะก๊อปใหม่แล้วจะก๊อปมา ดูทองกันที่ <laughs> โหเดินตัดดูตัดฟิล์มเลยเนี่ยเดินตัด <laughs> แย่งซีนไปกินเลย